ราชอาณาจักรไทยและประเทศสหรัฐอเมริกาฉลองความสัมพันธ์สมานฉันท์ระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และอุทยานแห่งชาติ Great Smoky Mountains ตามโครงการอุทยานพี่อุทยานน้องค่ะนางคริสตี้เคนนี่เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย พร้อมด้วยนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในโอกาสฉลองความสัมพันธ์สมานฉันท์ระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กับอุทยานแห่งชาติ Great Smoky Mountains ตามโครงการอุทยานพี่อุทยานน้อง ซึ่งไทยและสหรัฐอเมริกา ลงนามความร่วมมือระหว่างกันเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2556 เพื่อพัฒนาอุทยานแห่งชาติทั้งสองแห่ง ให้เป็นแหล่งเผยแพร่ความรู้ทางธรรมชาติที่ทันสมัย เจ้าหน้าที่ได้รับการพัฒนาศักยภาพในการแบ่งปันประสบการณ์ระหว่างกัน โดยเฉพาะความรู้ด้านการอนุรักษ์พื้นที่คุ้มครอง และอุทยานแห่งชาติ เพื่อก้าวสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกต่อไป ทั้งนี้ในอนาคตกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีแนวทางที่จะดำเนินการความร่วมมือโครงการอุทยานพี่อุทยานน้อง ลักษณะดังกล่าว กับอุทยานแห่งชาติอื่นๆ ในภูมิภาคอาเซียน และภูมิภาคอื่นๆด้วย